โรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมือง ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบหกทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนางรุ่งทิพย์กองสิริ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมือง พร้อมหัวหน้างานสี่ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง นางรุ่งทิพย์กองสิริ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป สอง นางสาวนงครานมูสิกพันธ์ หัวหน้างานฝ่ายบริหารวิชาการ สาม นายวิบูลย์เพื่อนชอบ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารงานงบประมาณ สี่ ว่าที่ร้อยตรีหญิงชลรากันเกรา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทางโรงเรียนได้ปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เช่น จุดเช็คอินภายในโรงเรียน การปรับพื้นที่ให้เป็นที่จอดรถแทนสนามกีฬา เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้พื้นที่สนามกีฬาอย่างคุ้มค่า ติดกระจกห้องนาฏศิลป์ เพื่อส่งเสริมการเรียนการสอน รวมถึงเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมในการฝึกปฏิบัติจริง ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงบรรยากาศภายในห้องสมุด เพื่อส่งเสริมบรรยากาศให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมือง ได้ดำเนินงานตามจุดเน้น หก ด้าน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง ดังนี้ การดำเนินงานสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา หนึ่ง ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำแผนและมาตรการความปลอดภัยของสถานศึกษา ครูได้อบรมให้ความรู้กับนักเรียนถึงการปฏิบัติตนเมื่อเกิดเหตุการณ์หรือเรื่องร้ายขึ้น ทางโรงเรียนมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการปฏิบัติเมื่อมีภัยเข้ามาถึงตัว สอง ทางโรงเรียนมีการพัฒนาระบบการรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งหมด แปด จุด เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนขณะที่อยู่โรงเรียน สาม ทางโรงเรียนได้มีการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามมาตรการ สาม ป ได้แก่ การป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม โดยมุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สี่ ทางโรงเรียนได้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี โดยได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม ตัดแต่งต้นไม้ใหญ่ที่เป็นอันตรายเมื่อเกิดลมฝน ตัดแต่งพื้นที่รกให้เรียบเตียนเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษ ห้า ทางโรงเรียนได้มีการสร้างภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมในการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีผู้นำชุมชน กรรมการสถานศึกษา เจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งมีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผู้บริหารแจ้งนโยบายให้ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทราบ สร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนเชิงรุกให้กับครูผู้สอน มีการนิเทศ ติดตาม ช่วยเหลือครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมในระดับชั้น การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับนักเรียน ช่วยให้การสอนของครูมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ได้พัฒนากระบวนการคิดขั้นสูง ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรมการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนของผู้เรียน และสามารถนำความรู้ ทักษะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการบริหารจัดการและการเรียนรู้ ทางโรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมืองได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาจัดการฐานข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกระดับชั้น เช่น โปรแกรมสำเร็จรูป งานทะเบียน และงานวิชาการ ระบบการบริหารการสอบ อาร์ ที เอ็น ที มีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลมาบริหารจัดการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว มีการส่งเสริมและพัฒนาทักษะดิจิทัล และภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับนักเรียนทุกช่วงวัย จัดทำแผนการสอน การเขียนโปรแกรม coding ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับประถมและมัธยม เพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานในการใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับช่วงวัย การพัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ เสริมสร้างประสบการณ์อาชีพในรูปแบบต่างๆ ระดับปฐมวัย การปลูกผักสวนครัว การทำขนมต่างๆ เช่น ขนมเค้ก น้ำกล้วยปั่น ระดับประถมศึกษา การทำสบู่ออร์แกนิกจากขมิ้น การทำผ้าบาติกสร้างสรรค์ การทำสเปรย์ไล่ยุง รวมถึงการส่งเสริมทักษะงานช่างของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นอกจากนี้ โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือ โดยเข้าร่วมบูรณาการการเรียนรู้การงานอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสู่ชุมชน โดยมีสถาบันอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นพี่เลี้ยง เป็นการฝึกทำผ้ามัดย้อม เพื่อให้นักเรียนมีแรงบันดาลใจในการค้นพบอาชีพ เพื่อนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตด้วยการปฏิบัติจริง ห้า การพัฒนาทักษะชีวิต โรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมือง ได้จัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคณะครูได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจัดทำ เอส ดี คิว เพื่อคัดกรองนักเรียนเป็นกลุ่มต่างๆ เพื่อดูแลส่งเสริมทักษะชีวิตให้แก่นักเรียน จัดบูรณาการทักษะชีวิตในกลุ่มสาระต่างๆให้กับนักเรียน ให้นักเรียนกล้าแสดงออก และมีการปรับตัวเพื่ออยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข โรงเรียนได้จัดทำเป็นชั่วโมงแนะแนว ลดเวลาเรียน และโครงการต่างๆ เช่น โครงการทัศนศึกษา โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการเข้าค่ายคุณธรรม โครงการวันสำคัญ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น จัดให้มีเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดการเรียนการสอนเชิงรุก การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมือง จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันดีงาม เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ นำไปปฏิบัติจนเป็นนิสัยในชีวิตประจำวัน บรรลุตามเป้าหมายการจัดการศึกษาของชาติ รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตให้ห่างไกลจากอบายมุข มีความรักสามัคคี มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยม สิบสอง ประการ รักในความเป็นไทย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมือง เตรียมนักเรียนให้พร้อมสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเตรียมความรู้พื้นฐานการประกอบสัมมาอาชีพ ความรู้พื้นฐานด้านพลเมือง สุขภาพ สิ่งแวดล้อม และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ พัฒนาให้มีคุณภาพ มีความสุขในการเรียนรู้อย่างแท้จริง ในรูปแบบกิจกรรมเสริมหลักสูตร ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทางโรงเรียนบ้านคลองเจ้าเมือง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาทุกท่าน ที่ได้มาให้คำแนะนำ แนวทางและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ รวมทั้งให้กำลังใจในการพัฒนาสถานศึกษาในด้านต่างๆ เพื่อที่จะได้พัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ